เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile
ออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้
หลังเกษียณบริหารเงินอย่างไรให้มีเงินใช้ไปตลอด
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้นะคะ แล้ววันนี้ออกแบบการเงินเราจะพูดกันถึงเรื่องหลังเกษียณบริหารเงินอย่างไรให้มีเงินใช้ไปตลอดค่ะ โดยปกติค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราพูดถึงเรื่องการวางแผนเกษียณเนี่ยเราก็มักจะได้ยินใช่ไหมคะที่เขาบอกว่าให้เรานะคะคำนวณนะคะวางแผนเก็บเงินว่าเราจะต้องมีเงินใช้เท่าไหร่นะถึงจะเพียงพอหลังเกษียณค่ะ แต่วันนี้ค่ะจะจะมาชวนเพื่อนๆพูดคุยในอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือถ้าเกิดนะคะเราวางแผนเก็บเงินก้อนนั้นได้แล้วเพื่อนๆและถึงเวลาเราก็เกษียณอายุแล้วเราจะมีวิธีในการบริหารจัดการเงินก้อนนั้นที่เราเก็บมาเนี่ยอย่างไรให้เรามีเงินใช้ไปตลอดค่ะ และเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะเพื่อนๆจะจะยกตัวอย่างรูปรูปนี้ให้เพื่อนๆดูค่ะ ในรูปนี้นะคะจอยก็กำหนดนะคะว่าเขานะคะเก็บเงินนะคะไว้ใช้หลังเกษียณเนี่ยสิบล้านบาทด้วยกัน แล้วก็มีแพลนที่จะเกษียณอายุเมื่ออายุ หกสิบ ปีนะคะ อายุไขที่เขาคาดไว้ว่าจะเสียชีวิตก็คืออยู่ที่ แปดสิบ ปีค่ะ และจากตัวอย่างนี้นะคะ เขาก็จะทยอยถอนเงินออกมาใช้เดือนละ สามหมื่น บาททุกๆเดือนค่ะ โดยนะคะการคำนวณตรงนี้จะมีการคำนวณเงินเฟ้อด้วยค่ะเพื่อนๆ คำนวณเงินเฟ้อที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีนำเงินที่เรายังไม่ได้ถอนออกมาใช้เนี่ยเอาไปลงทุนด้วย โดยคำนวณผลตอบแทนคาดหวังที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากภาพที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ ก็จะมี สอง ปัจจัยที่สำคัญที่เกี่ยวข้องนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อค่ะ การคำนวณวางแผนเกษียณนะคะ เพื่อนๆจะลืมคำนวณเงินเฟ้อไม่ได้เลยค่ะ จากตัวอย่างที่เราบอกว่าเราจะถอนเงินออกมาใช้เดือนละ สามหมื่น บาทถูกไหมคะ ถ้า หนึ่ง ปีก็ สามหมื่น คูณ สิบสอง ก็จะเป็น สามแสนหกหมื่น ใช่ไหมคะ เมื่อคำนวณเงินปีแรกที่เราต้องถอนออกมาใช้รวมกับเงินเฟ้อนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ ห้าแสน บาทเลยค่ะเพื่อนๆ ห้ามลืมคำนวณเงินเฟ้อเลยนะคะ ในการวางแผนเกษียณ และปัจจัยที่สองที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็คือเรื่องของผลตอบแทนจากการลงทุนค่ะ จากที่บอกค่ะเราจะมีการถอนเงินในปีแรกออกมาใช้รวมเงินเฟ้อแล้วที่ประมาณเกือบ ห้าแสน บาทถูกไหมคะ นั่นแปลว่าเรายังมีเงินเก็บจาก สิบ ล้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้า ล้านกว่าบาท เราไม่ได้ถอนออกมาทีเดียว สิบ ล้านใช่ไหมเพื่อนๆ ดังนั้น เก้า ล้านกว่าบาทที่ยังเหลืออยู่อะค่ะ เราควรจะนำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนอย่างน้อยๆเนี่ยควรชนะเงินเฟ้อ แต่ผลตอบแทนตรงนี้ก็ไม่ควรจะเป็นผลตอบแทนที่มีความเสี่ยงสูงมากนะคะ เพราะว่าเป็นเงินก้อนสำคัญที่เราจะต้องเก็บเอาไว้ใช้หลังเกษียณนะคะ จากตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะนำไปลงทุนที่ ผลตอบแทนคาดหวังประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เช่นอะไรบ้าง อาจจะไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้นะคะ กองทุนรวมผสม หรือว่าจัดพอร์ตลงทุนให้ผลตอบแทนเฉลี่ยของพอร์ตอยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะและจากรูปนี้นะคะ เมื่อคำนวณนะคะนำผลตอบแทนที่เราไปลงทุน สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยหักลบนะคะกับเงินที่เราถอนออกไปใช้แต่ละปีรวมเงินเฟ้อเข้าไปด้วยนะคะเพื่อนๆก็จะได้เงินเหลือปลายปีก็คือช่องด้านขวาสุด และเงินเหลือปลายปีก้อนนี้ค่ะก็จะถูกยกมาเป็นต้นปีและคำนวณทบต้นไปเรื่อยๆ จนนะคะเพื่อนๆอายุ แปดสิบ ปีค่ะตาม plan ที่เราวางไว้ ถ้าคำนวณตามแผนนี้เลยนะคะเมื่อสิ้นอายุขัยที่ แปดสิบ ปีเนี่ยเพื่อนๆก็จะเหลือเงินอีกนะคะประมาณ หนึ่งล้านเก้าหมื่น กว่าบาทค่ะเป็นมรดกให้ลูกหลานได้ด้วยนะก็จะสวยเลยนะ <laughs> มีมรดกส่งต่อหรือถ้าถึงเวลาหน้างานจริงเรายังไม่ได้เสียชีวิตเมื่ออายุ แปดสิบ ปีอะค่ะเราก็ยังมีเงินเอาไว้ใช้ หนึ่งล้านบาท แล้วก็ plan เนาะในช่วงก่อนจะ แปดสิบ เนี่ยเราอาจจะมีการ plan บริหารเก็บเงินเพิ่มเติมก็ได้เช่นกันค่ะเรามาสรุปนะคะที่วันนี้เราพูดคุยกันเลยค่ะหลังเกษียณบริหารเงินอย่างไรให้มีเงินใช้ไปตลอดนะคะก็หลังจากที่เราเก็บเงินเกษียณได้ก้อนนึงแล้วนะคะหลังเกษียณก็สำคัญค่ะมีสองปัจจัยที่เราจะต้องคำนวณด้วยนะนั่นก็คือหนึ่งคือเงินเฟ้อนะคะวางแผนเกษียณห้ามลืมเงินเฟ้อค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราลืมเงินเฟ้อจากแผนเนี้ยถ้าเราไม่คำนวณนะคะเมื่อเราอายุ แปดสิบ ปีเนี่ยเราก็ยังใช้พอนะเงินเก็บสิบล้านบาทแต่ถ้าเกิดมีการคำนวณเงินเฟ้อเข้ามาและไม่มีการลงทุนเลยก็คือปัจจัยที่สองที่จะพูดถึงนะคะถ้าเราไม่ลงทุนเลยเนี่ยเพื่อนๆจะมีเงินใช้เดือนละ สามหมื่น บาทไม่ถึงอายุ แปดสิบ ปีนะคะปัจจัยข้อที่สองนะคะก็คือผลตอบแทนจากการลงทุนก็เลยมีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือเงินก้อนที่เรายังไม่ได้ใช้อะค่ะเพื่อนๆก็นำไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อแต่ก็ต้องไม่ใช่ผลตอบแทนที่มีความเสี่ยงสูงมากเกินไปนะเพราะว่าเงินก้อนนี้สำคัญต้องเอาไว้ใช้หลังเกษียณค่ะฟังจบแล้วก็เพื่อนๆอาจจะคิดแล้วอุ๊ยเงินเก็บที่เอาไว้ใช้เพื่อการเกษียณของเราพอหรือเปล่านะคะถ้าไม่พอเนี่ยจะไปวางแผนลงทุนอย่างไรและคำนวณเงินเฟ้อหรือยังนะคะก็ลองไปคำนวณได้ผลลัพธ์ยังไงก็มาเล่าให้จะฟังด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วแล้วเดี๋ยวกลับพบกันใหม่นะคะกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป KKP Mobile